สวัสดีค่ะ มินตันนะคะ นี่ก็จะวาเลนไทน์แล้วเนาะ แต่ว่ามินตันก็ยังอยู่คนเดียว <laughs> เหงาเหงาเหมือนเดิมค่ะ น้องฮู้ตัวดีว่าน้องเป็นผู้สาวบ้านๆ มีได้ซับ มีว่าลาแต่งตัวแนวเลอเอ็ดแนวเลอมันกามีซับถือเจออาย เพราะว่าน้อง ก็บ่ได้ตาฮัก จนอายอยากฮู้จัก ก็บ่ได้น่าฮักพอสิมัดใจอ้าย ย้อนว่าความสวยของน้องก็มีบ่หลายอ้ายก็เลยบ่สน แต่หากคนตาฮัก คนที่อ้ายนั้นมักเฮ็ดให้อ้ายอกหักหรือว่าน้ำตาล้น อย่าลืมเด้อว่ายังมีน้องอีกคนที่คอยท่าฮัก แต่อ้าย จื่อเว้นเด้อไม่ว่าอ้ายหลายเจอเรื่องเศร้ามาหลายปานเลอยังมีน้องผู้นี้อยู่ข้างๆเสมอเด้อจ้า